วิธีหยุดความเครียด หยุดความกังวลที่ทำได้ทันที อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ เป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโอจาก Channel Panic ที่รัก ช่องที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพใจ แล้วก็จะทำให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ วิธีที่ผมบอกไปเนี่ย มันจะเป็นวิธีที่สามารถทำได้ทุกคนทำได้ทุกวัน แทบจะไม่ต้องใช้การฝึกฝนอะไรมากเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรทั้งสิ้น ผมว่าหลายๆคนน่าจะพอเดาได้นะครับ มันก็คือการใช้ลมหายใจของเรา แต่ลมหายใจของเราเนี่ยมันมีเทคนิคที่หลายๆคนยังไม่รู้ว่ามันหายใจยังไงที่มันจะทำให้เราจัดการความเครียดได้ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้ด้วยตัวเองมาตลอด 2-3 ปีในการทำการรักษาจนทุกวันนี้เมื่อผมมีความเครียด ผมมีความกังวล หรือผมมีอะไรที่หงุดหงิดใจ ผมก็ยังจะใช้วิธีนี้อยู่ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยก่อนอื่นผมอยากจะอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงใช้ลมหายใจ เพราะว่าเราอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยมันมีระบบประสาทที่เรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งทำงานโดยอัตโนมัติ เราไม่สามารถควบคุมมันได้ เราไม่สามารถบังคับมันได้ อันนั้นก็คือการเต้นของหัวใจ การทำงานของอวัยวะภายในตับต่างๆ หรือว่าการที่เส้นผมของเรางอกขึ้นมา เล็บของเรายาวขึ้น อะไรพวกนี้มันเกิดจากการที่ระบบประสาทอัตโนมัติ ร่างกายอัตโนมัติมันสั่งการ แต่มันจะมีอวัยวะส่วนหนึ่งที่เราสามารถควบคุมมันได้ และมันสามารถออโต้ได้ด้วย นั่นก็คือกระบังลมครับ ความลับอยู่ที่กระบังลม กระบังลมเนี่ยเป็นอวัยวะที่เราสามารถหายใจลึกๆเพื่อขยายมันก็ได้ หรือว่าผ่อนลมหายใจเพื่อให้มันเล็กลงก็ได้ และมันก็ยังทำงานอัตโนมัติ ตอนที่เราไม่รู้ตัวเพราะปกติเราไม่ค่อยรู้ตัวอยู่แล้วว่าเรากำลังหายใจอยู่ เราไม่รู้ตัวอยู่แล้วว่ากระบังลมเราขยายเข้าหุบลงขยายเข้าหุบลมจริงไหม เทคนิคการหายใจเนี่ยมันอธิบายได้อย่างนี้ครับ สังเกตไหมพอเวลาที่เราเครียด เรากังวลเรามีเรื่องลบๆเนี่ยการหายใจเราจะสั้นจะถี่ บางคนหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปเยอะขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเราถูกออกแบบมาอย่างนี้ เพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้มีออกซิเจนเพียงพอในการที่เราจะสู้หนีหรือว่าหยุดนิ่ง หรือว่าที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า fight or flight freeze response ก็คือจะเป็น fight flight freeze สู้หนีหรือว่าหยุดอยู่เฉยๆ ออกซิเจนเนี่ยมันต้องใช้ในการวิ่งหนีหรือการต่อสู้จริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่แปลกเลยที่เราจะหายใจเข้าไปลึกๆ หายใจเข้าไปเยอะๆ ออกซิเจนเข้าไปเยอะๆ จนบางคนมีอาการที่เรียกว่า hyperventilation ก็คือหายใจมากเกินไป ที่เคยเห็นในหนังไหมครับ ที่ต้องเอาถุงกระดาษมาครอบจมูก แล้วก็หายใจผ่านถุง เพื่อที่ว่า ลดการนำออกซิเจนเข้าร่างกายมากเกินไป โอเค วิธีที่ผมจะสอนนะครับ ก็คือเป็นวิธีที่ ให้ผ่อนลมหายใจออกจากปากให้หมดก่อน โดยที่ ให้เหมือนเรากำลังถอนหายใจ หรือเรากำลังเอาอะไรที่มันหนักๆ เอาอะไรที่มัน แย่ๆออกไปพร้อมลมหายใจหายพร้อมลมหายใจออก ระหว่างที่หายใจออกเนี่ย รอบแรกให้ผ่อนลมหายใจออกให้หมดก่อน แล้วหลังจากนั้นเราหายใจเข้าทางจมูก นับในใจ 1 2 3 4 4 วินาที นับถึง 4 เสร็จปุ๊บ ให้กลั้นลมหายใจ ระหว่างที่กลั้นลมหายใจให้นับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ ตอนผ่อนลมหายใจออกทางปากให้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เทคนิคนี้เรียกว่าการหายใจแบบ 478 จำง่ายๆ หายใจเข้านับ 4 กลั้นหายใจนับ 7 หายใจออกทางปากนับ 8 ทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ หายใจเข้า กลั้นหายใจ หายใจออก แล้วระหว่างทำอยากให้จินตนาการด้วยว่าเรากำลังหายใจเอาแสงสีขาวที่ดีๆเข้าไป เอาความสุข เอาสิ่งดีๆเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ระหว่างที่กลั้นหายใจเนี่ยอยากให้ลองจินตนาการเป็นประมาณว่า ร่างกายเรากำลังฟอกเป็นเครื่องฟอกอากาศอันหนึ่งที่ฟอกเอาความทุกข์เอาความเศร้าเอาความหดหู่เอาความเครียดทั้งหมดเนี่ยออกไปพร้อมลมหายใจออก พอลมหายใจออกก็ให้จินตนาการเป็นว่าเราเอาควันดำเอาความเศร้าเอาความทุกข์ต่างๆออกมาพร้อมกับลมหายใจออก จริงๆถ้าเป็นไปได้ผมอยากแนะนำให้ฝึกทำทุกวันนะครับทำสักวันละ20เที่ยวก็ได้ก่อนนอนอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรา สงบดีมากๆแล้วก็ พอเวลาระหว่างวันมีอาการกังวลมีความเครียดหรือว่าไปเจออะไรไม่ดีกับตัวเองมาเจอด่าเจอเพื่อนแกล้งเจอ อะไรก็แล้วแต่ ใช้วิธีนี้ดูเราจะสงบลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ อีกวิธีหนึ่ง เป็นวิธีหายใจอีกเหมือนกันแต่ก่อนที่จะไปวิธีนั้น อยากจะฝากทุกคนกด subscribe ช่องไว้ก่อนนะครับกดติดตามช่องเอาไว้เพราะว่าหลังจากนี้จะมีคลิปรัวๆออกมาแน่นอน วิธีนี้คือวิธีการหายใจแบบถ้าเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยเนี่ยก็จะเรียกว่าการถอนหายใจของร่างกาย หรือการถอนหายใจแบบเชิงสรีรวิทยาคือเป็นภาษาที่ยากมากแต่ไม่ต้องจำมันหรอกผมเรียกว่า หายใจสะอื้นละกันจำง่ายๆเพราะว่ามันจะเป็นนกลไกที่คล้ายๆการร้องไห้ก็คือหายใจสั้นๆสองจังหวะ แล้วก็หายใจออกทางปากยาวๆ หนักๆ ทำตามนะครับ มันคล้ายๆกับการหายใจสะอื้นเพราะอะไรทราบไหมครับ มันคือกลไกของร่างกายมนุษย์เนี่ยออกแบบการร้องไห้มาเพื่อเป็นการระบายออกทางอารมณ์ ดังนั้นการที่เราหายใจสั้น 2 จังหวะ และหายใจออกยาวๆเนี่ยมันเป็นการเอาออกซิเจนเข้าไปไม่ได้เยอะมาก แต่เอาลมหายใจออกยาวๆ เพื่อที่จะว่าร่างกายจะได้ไม่ได้ออกซิเจนเยอะเกินไป ไม่ใช่ว่าออกซิเจนเยอะเกินไปไม่ดีกับร่างกายนะครับ เพียงแต่ว่าบางทีพอเวลาเราเครียดเรากังวลเราเศร้าเนี่ยเราจะหายใจเยอะหรือหายใจถี่หายใจสั้นจนทำให้เราเครียดมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นวิธีการนี้มันก็จะทำให้เราจัดการอารมณ์ความรู้สึกและควบคุมตัวเองได้มากขึ้น ทั้งสองวิธีที่บอกไปเนี่ยอยากให้สังเกตกระบังลมเราด้วยนะครับ การขยายตัวของกระบังลม อย่างเช่นตอนหายใจ 478 เนี่ยให้กระบังลมเราขยาย แล้วก็พอเวลาปล่อยลมหายใจทางปากเนี่ยก็ให้กระบังลมเราหดลง ลองทำตามดูนะครับ ทั้งสองวิธีเนี่ยถ้าฝึกแล้วเนี่ยวิธีหายใจ 478 แนะนำว่าอยากให้ฝึกทุกวัน มันจะช่วยจัดการเรื่อง reset สารเคมีในสมองได้ทำให้ฮอร์โมนในสมองทำงานได้ดีขึ้นได้ แล้วพอเวลามีเหตุฉุกเฉินมีความกังวลขึ้นมาจริง สามารถนำมาใช้ได้ทันทีทันใด ยังไงผมแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนอนหลับได้อย่างสบาย จะเป็นคลิปเสียงที่ช่วยผ่อนคลายคุณ สามารถกดคลิกดูได้เลยนะครับ อยู่ฝั่งนี้ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ บ๊ายบาย